สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวนันท์ ศรีมหันต์ นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่ 2 สาขางานการบัญชี วันนี้มานำเสนอประวัติความเป็นมาของบิดาทางเศรษฐศาสตร์ และแนวคิดเชิงปฏิบัติของอดัม สมิธค่ะ
ค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมาของอดัม สมิธนะคะ อดัม สมิธ เป็นนักปรัชญาศีลธรรม และนักเศรษฐศาสตร์การเมือง ชาวสกอตแลนด์ อดัม สมิธเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการกำหนดแนวคิดเศรษฐศาสตร์แนวตลาดเสรี เป็นบุคคลสำคัญในขบวนการที่เป็นที่รู้จัก ในชื่อว่ายุคสว่างของสกอตแลนด์ อดัม สมิธ เป็นที่รู้จักมากที่สุดในฐานะเป็นเจ้าของทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เสรีนิยม อดัม สมิธเชื่อในสิทธิของบุคคลที่จะสามารถใช้อิทธิพลของตนเอง สร้างความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของตนเองได้อย่างเสรี โดยไม่ต้องตกเป็นหุ่นเชิดของสมาคมอาชีพหรือของรัฐ ทฤษฎีของอดัม สมิธมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐศาสตร์เดิมของยุโรป ทำให้ยุโรปส่วนใหญ่เกิดการเปลี่ยนแปลง เข้าสู่ระบบการค้าเสรี ที่ยอมให้ผู้ประกอบการรวมตัวกันได้ อดัม สมิธได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ สำหรับสไลด์ต่อมานะคะ เป็นแนวความคิดทางเศรษฐศาสตร์ของสำนักคลาสสิก เศรษฐศาสตร์ของสำนักคลาสสิก เป็นแนวความคิดทางเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยอดัม สมิธและเจ.อี เครน เศรษฐศาสตร์สำนักคลาสสิก เป็นผลิตผล ที่สำคัญของประเทศอังกฤษ และมีการขยายแนวความคิด ไปในประเทศฝรั่งเศส โดยเจ.อี ไซ ก็ได้มีแนวความคิด ในทำนองเดียวกัน ลัทธิเศรษฐศาสตร์สำนักคลาสสิก ได้อิทธิพลต่อแนวความคิดทางเศรษฐศาสตร์ในโลกตะวันตก ในครึ่งแรกของคริสตศตวรรษที่ ค่ะสำหรับหลักการพื้นฐานของสำนักคลาสสิกนะคะ มีอยู่ 4 หลักการคือ 1. เสรีภาพทางเศรษฐกิจ ตามหลักการนี้บุคคลแต่ละบุคคลมีเสรีภาพในการประกอบธุรกิจ และหน่วยธุรกิจก็มีเสรีภาพในการที่จะเข้าหรือออกจากโรงงานอุตสาหกรรมได้ 2. ความสนใจในผลประโยชน์ของตนเอง คือ ความสนใจในผลประโยชน์ของตนเองเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจ ทั้งนี้โดยความคิดที่เชื่อกันตามที่อดัม สมิธกล่าวไว้คือ บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้นแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ย่อมเท่ากับ ถูกชักนำโดยมือที่มองไม่เห็น 3. การแข่งขัน ในโลกที่มีการค้าเสรี และมีความสนใจในผลประโยชน์ของตนเอง การแข่งขันเป็นตัวควบคุมระบบเศรษฐกิจ การแข่งขันช่วยบังคับไม่ให้เกิดการผูกขาดเกิดขึ้น การที่อุปทานของสินค้ามาจากผู้ขายเป็นจำนวนมากมาย ย่อมช่วยควบคุมมิให้หน่วยธุรกิจตั้งราคาสูงเกินไปได้ 4. การดำเนินการโดยเสรี คือ ในโลกซึ่งทุกคนมีเสรีภาพทางเศรษฐกิจ มีความสนใจในผลประโยชน์ของตนเอง และมีการแข่งขัน มันย่อมมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น เพราะส่วนมาก แต่ละบุคคลมีความสนใจแต่ในผลประโยชน์ของตนเอง
สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ